มากับซาเล้งคู่ใจนะคะ ของ
เบอร์ไป
เบาเตียบรรณานะคะพี่น้องขาเนี่ย
ออกสู้นะออก ออกบัดนี้ป้าน้องออก เต้นในนั่งไผ่
ตอนนี้น้องไผ่เงินกำลังขึ้นเวทีนะคะ แล้วก็
เต้นได้นี่
แดนเซอร์สาวสวยน้องดาวนะคะ พี่น้องคะ
ไหนกล้อง
เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าว่าเมื่อมื้อนี้จะม่วนซ้ำใดนะจ๊ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยสาวซุปเปอร์เนียนี่แม่โป
มาคลุมเองหรือเจ้าสิเขาไปเต้น
นี่ค่ะแม่โปใหญ่ของเรานะคะ พี่น้องคะ
เทพไทยออกมาเล่นนอกลูก
อันนี้คือสาวจิ๋วถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ
ตอนนี้บ่
ไปเฮ้ย
ความซูมความมันน่ะโอเคหรือบ่ตอนนี้บ่
คนใหม่เบิ่งน้องเด้อลูกผู้ น้องก็รับหอบลูกมานำพี่น้องสาวแดนเซอร์สาวจิ๋วนี่ น้องไทยกล้าหลับแล้วพี่น้องจ๋า
ซุมเล่าและถอยไปเฮานั่นถอยมา
ยับกล้องมาเนาะ
ตัวนี้บ่ถ่ายก็ได้เอาตัวนี้
ของไผ่นี่
อันนี้ของเฮา
เออ
เอาของเจ้าน่ะไป
ของนางดาว
เฮาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วมันจะเสียงสาย
ตัวนั้นเฮา
ตัวเดียวฮะตัวนั้นแหละส่งเอาแล้วก็หูดขึ้นเอา แล้วก็ดึงขึ้น เอาเครื่องขาต้อยพุ่งกับสวดตัวเอาเครื่องขาต้อย
เอา
เนี่ยไปอีก เห็นขาเห็นแขนนี่แหละ
นั่นแหละว่าเบิ่งเขาต้องกลับขึ้น
เฮ็ดไทยมากี่ลูกก็อยู่หลัง
ภาพประกอบเป็นยัง ทางหลังภาพประกอบ พูดข่าวงามงาม
มาลูกมา
เมืองนอกนี่เด้อลูกนาง
ต่างที่ก็
อ้าว เต้น เยอะเยอะเต้นได้ไหม
พี่ชายหนุ่มจีไอ
แม่โป้ผุดแม่โป้เห็นแล้วพี่น้อง
พี่
อ้าวห้อง
ควงนาง
ห้องอะไรไหมฮะ
พบกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อย
ทางเลือก
ก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจาก
สักกะบาบักไทกะ
มาทำงานหากินอยู่ที่เมืองอุดร
เด้แม่โป้ซ้อนนะเห็นอะไร เต้นเต้น นั่นแหละ
เศร้าว่าเป็นเมียเศร้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขานี่มีสตังค์เขาบอกหูอีหยังก็พากันเว้าไป ฟังตัวฉันที่มาเล่าที่ฉันเป็นเมียเศร้ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้าป่ามันแห้งหลายเสียเหตุจังได้พ่อแม่เพิ่น ท่าอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเศร้า พวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
<laughs> ผู้ร้อง เออ วันนี้น่ะพาน้องลง นั่น ไม่เป็นไร
สโลสโลว่ากลางแล้ว
สจิวได้
เสียงคนลือ
เนี่ยเบื้องหลังของการซ้อมเพลงอันเมียเช่าของน้องไผ่เงินนะคะ พี่น้องค่ะ เนี่ย
หลายเสียเห็นจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่
เต้นไหม
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเศร้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขา เฮานี่
มีสตังค์
เขาบ่ฮู้อีหยังก็
พากันเว้าไป จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอ จบได้แล้ว
อืม
ควรจบได้แล้วนะ
จบแล้วค่ะ
ทนเพิ่นเด้อลูกเด้อบัดนี้เพิ่นสิเอาอีหลีแหละ
เด้อพร้อมแล้วบ่เสียงเจ้าเลยเด้อ ไป
มนต์เสียง สอน เสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้น้อง ส่งเสียงซอมาเข้า คืน ใครคนหนึ่งเฝ้ารงมนต์คนเสียสอ อ่อนอีละอีอ่อนอเป็นตาอ่อนซอละอ่อน
หมอเกินหมอลำบัดลำ
ตัดเอาตัดเอา ตัดเกินออกเด้อ ตัดเอา เอาเด้อหนึ่ง
เอาไว้โลดบัดนี้นะ
สองสาม
อ่อนอีละอีอ่อนอเป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อน
โอ้ย
เป็นอะไรทำไม
ลงมนต์เสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด ลงมนต์เสียงซอ อ่อนละเสียงซอบาดใจ เด้อเด้อไปนำกันเซเลย หนึ่งสอง
อ่อนอีละอีอ่อนอลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดคนสีส่งตามลม อยากเดอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงอายสีซอฝากลม แววแต่เสียงอายสีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนคอยท่าเขาหลงมนต์เด้อพี่คนคอยท่าเขาหลงมนต์เด้อพี่คือนั่นไงเมื่อนี้ฟังซออายส่งมาเหมือนกับว่าโดนนาจะงังสั่งมาเป็นคือลมห่วงน้ำแรงเศร้าสาวหลายบ้านก็คือกันเนาะพี่สาวหลายบ้านก็คือกันเนาะพี่สองคนสองปีคันซออายบ่ดังหรือหักกันใจเพียนให้หัดยานบ่เป็นอันกินและปวงน้ำเปิดมา มนต์มัดใจละอ่อนอีอเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายไล่หาวแทพี่ สักสายไล่หาวแทพี่จักแม่นอายสีหวานดีเทนอ ซอเอ้ น้องหลงมนต์สຽงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้อง เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ้อละสีซอของนอน เสียงสะอ้อนยามนอนยามนั่ง เสียงสะอ้อนยามนอนยามนั่ง มาเป็นบัดครั้งบัดยามอายบ่สีเว้าแม่พี่สีทรงตำลงเว้าแม่พี่สีทรงตำลงส่งหัวใจคนรอส่งต่อเสียงเสิง ส่งสอ นอเสียง เสิง
ได้อยู่ว่าอะไรบ่ว่าบ่ได้เพิ่นเป็นตากล้องให้
กดดันกดดันไปเรื่อย
มันเป็นสลัวสเลียได้พี่น้องกอกก็ได้โอ้
เอาในใช้พ่อทงอ่ะนะเจ้านะ
เป็นแบบมัวสลัวสเลียสิได้เมื่อ
ทงเครื่องเจ้านะ คอยป้อน
อันนี้
แล้วพี่น้องสิได้หอบลูก
ลงในหัน
ไปป้อนใส่ป้อนลงกับโอ้ยตังอยู่
หอบเต้าเมื่ออะไรเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอเคพี่น้องสาวจิ๋วสิได้กลับก่อนแล้วเด้อพี่น้องจ้า
ก็จะหมดพอดี
ขอขอบใจเด้อทุกกำลังแรงใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมสองสาวจิ๋วบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องจ้า พอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ จิ๋วขอตัวเมื่อก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย